สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าคือเก่าล่ะครับ เอ้า นี่จะพามายามกับคือเก่าพี่น้อง ฟ้าวแด่ครับ สวยไปเฮ็ดงานครับผม โอ้ มาแบบฟ้าวๆเลยมื้อนี้พี่น้อง ยามมาแล้วสองหลังครับ มันสั้นผมถ่ายบ่ได้ แต่ฟังห้วยข้างหลังนี่นะครับ เอ้า ย่างมานี่จะเป็นห้วยอีกห้วยหนึ่งพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่กล้องสั่น ฟ้าวแด่ครับมื้อนี้ จักผมใส่ไปใส่เดียวล่ะพี่น้อง จำหม่องเจ้าของใส่ก็บ่ได้ ทางนี้ได้ใส่บ่ โอ้ จักใส่ไปวางใด มันหม่องนี่แหละพี่น้อง ข้างลุ่มนี่แหละ สิแม่น โอ้ มันสั่นเด้พี่น้อง ถ่ายก็ยาก เรียบร้อยครับ โอ้โห ใส่เป้งๆ แต้มแรกของเรามาแล้วครับ นี่ นี่ครับผมพี่น้อง งามๆเลยครับ เอา ขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง หลังต่อไปกันครับพี่น้อง หลังนี้ได้บ่ หลังนี้ได้ใส่บ่พี่น้อง โอ้ย บ่มาเลยครับ ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง งูตัวเดียวกันวะ อึ๊บ อีกหลังหนึ่งอยู่ข้างในคุณครับ ใส่ไปสามหลังพี่น้องมัน เฮ้ย กับดีด เรียบร้อย โอ้โห งามๆเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับ หนูแผงใส่รุ่นๆเลยครับ โอ้โห ขออนุญาตเก็บมาพี่น้อง ขึ้นมาพี่ครับบัดนี้ โอ้ ป่าหญ้าคานี่สองแต้มครับ มื้อนึง มันเป็นสองห้วยแหมพี่น้อง ห้วยนี่แล้วก็ห้วยรถจอดครับ เป็นสองห้วย เอ้า ลุ้นนำผมหลังต่อไปครับผมพี่น้อง จั่งใดก็อย่าถิ่มลูกอีสานเด้อพี่น้องเด้อ ก็ซอยกันติดตามนะครับ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง ตอนนี้ยอดวิวก็ดีอยู่ครับ นี่ อาจจะเมื่อยเด้อครับผมพี่น้อง ปีนขึ้นปีนลงอยู่ คูห้วยนี่แหละ ทางนี้ก็ฮอยกัดใหม่ๆ อยู่ครับ มาเด้อปูเด้อ นี่ก็เป็นน้ำนี่ มาบ่พี่น้อง กับดักลั่นอีกแล้ว เสือก เสือก เสร็จแล้วพี่น้อง อุ้ย เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งก่อนครับ เสร็จครับผมพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ เบิ่งโตมันโลดพี่น้อง บักกึกใหญ่ครับผม โอ้ บ่ตายครับผมพี่น้อง เอ้า นี่พี่น้อง ยังดิ้นอยู่ ดำขลึงกึงยาวจาดลาดครับผมพี่น้อง โอ้ แม่นความลุงเนตรว่าอีหลี ยาวจาดลาดเลยครับ เอ้า พี่น้อง ขออนุญาตเก็บก่อนครับ โอ้ มันหมานเด้อ แต้มที่สามของเฮาครับผม อุ้ย ดำขลึงกึงยาวจาดลาดครับ เอ้า อีกสองหลังอยู่นี่ครับ ข้างๆ นั่นนี่แหละ มันสิบ่อนใหญ่ได้จั่งได๋ ขี้ก้อนส่ำนิ้วก้อยพุ้นครับ ก้อนส่ำนิ้วชี้พุ้นแหม นี่เป็นกับอีแปะ อุ้ย กับอีแปะโดนครับผม อุ้ย อุ้ย เป็นหนูท้องขาว พี่น้อง หนูท้องขาวตัวแรก บักใหญ่ครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ อุ้ย เรียบร้อย หนูท้องขาว แต้มที่สี่ นี่อีก นี่ครับ กล้วยเพิ่น กล้วยเก่าๆ ดอกครับพี่น้อง ฮอยกัดหญ้าเป็นมนๆ อยู่ พุ้นน่ะ ขี้เก่าครับ นี่ มีขี้ใหม่พร้อมนี่พี่น้อง เอาเบิ่งลุ้นเบิ่งหลังนี้กันครับ กับ อุ้ย กับบ่ลั่นครับ ฮอยกัดหญ้าใหม่ๆ ครับข้างใน แต่ว่าฮอยจกกินข้าวอยู่เด้อพี่น้อง กับบ่ทำงานครับ แปลก นี่ได้ใส่บ่ครับ นี่บ่ได้ใส่บ่พี่น้อง ฮอยผีเบิ่งซื่อมั้ง เอ้า หลังต่อไปครับผมพี่น้อง นี่ครับ อยู่ใกล้ๆ นี่ เดี๋ยวต้องย่างขึ้นคูห้วยครับ ไป หลังต่อไปก็ทางนี้ครับพี่น้อง อู้หมานแห้งครับมื้อนี้ เปิดหัวมาได้แค่ประมาณ10หลังนู้นนี่พี่น้อง บุบมาสี่ตัวครับ เอามันอีกเด้อปู <coughs> ถ้าได้ไปใส่ไกลๆทางอื่น บ่ได้มาเบิ่งทางนี้จักเทื่อพี่น้อง ทางหน้าเจ้าของครับ เอาเพียงได้พี่น้องแล้วนี่ ย่างกันยากๆ มีตัวบ่พี่น้อง ใส่ไปใส่ละ ครับลั่นบ่พี่น้อง อุ้ยกินข้าวผมจนเบิด ครับบ่ลั่นครับ เฮ้ย นิ่มซิ่งครับหลังนี้ เฮ้ยอะไรวะ ไปครับพี่น้องหลังต่อไปอยู่ตรงทั้งหมดละ สองหลังนี้อยู่ข้างหน้านี่ครับ ขึ้นลงคู่หวยให้ว่าเล่นครับเหมือน ได้กล้ามขาแล้วล่ะครับเมื่อวาน พี่น้อง เอามาลุ้นกันเบิ้งพี่น้องอยู่นี่ นี่แหละ นี่สองหลังครับ เพียงใดพี่น้อง มันมาเด้อปูเด้อ อาศัยโศกอาศัยอันนั้นนึกก่อนแล้วครับผมพี่น้อง ลั่นบ่พี่น้อง ลั่นครับ ลั่นบ่ถือพี่น้องโอ้ยแต่ที่ใดแท้ อู้ลั่นบ่ถือครับ ตัวใหญ่ๆมึงนึงนี่คาบคอยังเกือบเอาบ่อยู่ครับผมพี่น้อง อุ้ยขออนุญาตเก็บก่อนครับ ห้อยเขาจะมาพีใส่ หลังที่สองผมพี่น้องเขาปะ ลั่นบ่ถืออีกแล้ว บ่โดนแล้วครับ นี่ โอ้ยห้อยกินเขา หนูหน่อยครับหนูหน่อยผมเห็นขี่แล้ว โอ้บ่เป็นหนูใหญ่ ลงอกครับ ถ้าเป็นหนูใหญ่คือสีสะดายนะ ไปครับพี่น้อง ละ อ้อมไปทางน้ำหวยคือเก่า ห้อยกัดหญ้าใหญ่ๆอยู่น้ำหนึ่งถ้าเป็นหนูหน่อยมาเข้าก่อนครับ ไปครับพุ่นละป้าบอกเล่นเขาเจ้าพุ่นละครับ ครับ นี่หมองป้าบอกเล่นมีสองหลังพี่น้อง เป็นจังไดครับ มันหมานเด้อเด้อ หลังนี้ใส่ใบปากไว้พี่น้อง โอ้ สั้นเลยครับ เพียงใด โอ้ยังอยู่ดีอยู่ นี่ครับเปิดก็ดอกพี่น้อง ควายเก่าๆดอกครับ ลูกอีสานนี่บ่มีว่าได้เปิดหมายใหม่จักเทื่อดอกพี่น้อง มีแต่ซ้ำหมายเก่าเขาเจ้า นี่เป็นจั่งใดพี่น้อง สิมานบ่ ฮึบ ลุ้น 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 ฮึบ ลุ้น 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 ฮึบ โอ้ย บ่มาครับผมพี่น้อง นี่ครับ นี่ บ่มาก็บ่เป็นหยัง เอาแต่ตัวที่มันมาครับผมพี่น้อง <laughs> ตัวที่ชะตาเพิ่นขาดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปครับบัดนี้ ไปลุ้นอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง ฝั่งทางนั้นครับ นี่ ต้องไปเข้าทางปู๊นแรกๆ พู้นครับ เพราะมันบ่มีทางข้าม ไปครับผมพี่น้อง นี่บักเล่นเพิ่นกำลังสิได้เก็บครับ นี่เป็นหน่วยละ ไปครับ มาอีกข้างหนึ่งครับผมพี่น้อง อ้อมมาทางนี่ เพราะว่ามันบ่มีทางข้ามครับ ข้ามยาก อยู่ข้างนาปังเพิ่นนี่แหละครับ ไปครับผมพี่น้อง มาครับ อีกฝั่งหนึ่งแล้วพี่น้อง รอบแรกเฮายามคูสระนั่นครับ คูห้วยนั่น ได้สองตัวครับผม รอบแรก เริ่มแรกเปิดคลิปมาเห็นบ่พี่น้อง บัดนี้เฮาข้ามมาฝั่งนี้ครับบัดนี้ เอามันมันเด้อกู ย่างยากอีกทีนึง ทางเพิ่นหากิน นี่พี่น้อง โอ้ ฮอยกัดหญ้า นี่ครับ ฮอยกินหอย เป็นร่อง โอ้ หลุดไปทางนี้ เอามายามมึงกับดักเฮาครับ เอ้า อุ้ย มีเอเลียด เนี่ย หงายท้อง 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 หงายท้องพี่น้อง ยังไง นี่ครับผม หงายท้อง โอ้ย หมานบ่บาดนี้ พี่น้องเอ้ย แต้มที่ 5 เอา ขออนุญาตปลดครับ เรียบร้อย ผมบอกแล้ว อย่ามาเล่นกับผม หลังที่สองอยู่เลาะๆ นี่แหละครับ ว่ามันได้ใส่อยู่นะเลาะนี่ ไปยังยากเด้อพี่น้อง มันได้ใส่บ่ล่ะครับ <laughs> หมุนมาอย่างดีบ่ได้ใส่เห็นซะ โอ้ย อึ๊บ อึ๊บ ได้ใส่บ่ล่ะพี่น้อง ได้ใส่บ่เนาะบัด บ่ได้ใส่อยู่ครับ เป็นกับอีแปะพี่น้อง เอ๊ะ จังฮอยกินข้าวอยู่ ฮอยกินข้าวอยู่แต่ว่าบ่ถืกครับ นี่ครับ ไปครับผมพี่น้อง ขึ้นห้วยลงห้วยคือเก่าพี่น้อง ผมย่านผมจำหม่องลงบ่ได้ แต่ผมหมายไว้อยู่ดอก เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ทางนี้ได้ลงไปบ่ เออ ได้ใส่บ่เนาะเลาะนี่ ใส่อยู่บ่ครับ ใส่อยู่คือบ่มีกลับ โอ้พี่ เอ้ย ให้กินข้าวจนเบิด บ่โดนครับ ไปพี่น้อง ขึ้นไปทางพุ่นละ หลังต่อไป เป็นไม้ที่เมื่อยครับ ขึ้นห้วยลงห้วยพี่น้อง มีได้ใส่บ่ เป็นทางลงของเขาเจ้าครับ แต่ลางเทื่อผมก็งงนำเจ้าของเลย ว่าผมได้ใส่บ่ ไม่รู้ได้ใส่บ่วะ ตัวห้อยแหวกเบิ่งอยู่เด้อพี่น้อง ถ้าลางเทื่อผมขึ้นทางหนึ่งผมก็ลงทางหนึ่ง <laughs> ผมลงทางหนึ่งผมก็ขึ้นทางหนึ่ง ก็เลยงงครับ ว่าจริงๆแล้วผมได้ใส่บ่ เอ๊ะ ใส่ไปวางไหนเนาะ ยังบ่ได้หมายอยู่ ผมสิมาหมายอยู่วางพี่แหละครับ ขวาดหญ้าไว้ แล้วหม่องผมจำได้ผมก็บ่ได้ขวาดครับ นี่ครับ ห้อยผมขวาดหญ้าไว้ แม่นแท้ครับหม่องนี้ ห้อยขวาดหญ้าไว้ โอ้ย ภาพกะสิสั่นเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆครับ เป็นไงพี่น้อง หงายท้องบ่ อุ้ย เขายังเต็มมัน อันนี้คือเก่าอยู่ครับ ทางก็ใหม่ๆอยู่ นี่ครับ ลองเอาใส่ฝาอัน บ่แม่นฝาดอกครับ ลองเอาใส่ไอ้ก้นขวดเบิ่ง นี่บักกึกใหญ่เฮาได้อยู่หั่นน้อง บักกึกใหญ่ ย่างลงมานี่ ไปครับ หลังต่อไปอยู่เทิงหมดละ ลงทางไหนเนาะพี่น้อง นี่บ่ ว่าผู้ใดมัดหญ้าวะ ห้อยมัดหญ้า แต่อันนี้ผมมัดแท้นี่ อันนี้ผมมัดแท้ครับ แต่วงหนึ่งนี่ โอ้ วงหนึ่งนี่บ่แม่นครับ ทางนี้ก็อยู่คือเก่าอยู่ครับ พี่น้องให้เบิ่งขี้ บ่รู้ว่าสิอยู่ เดี๋ยวให้เบิ่งขี้ครับ เนี่ย ฮอยกัดหญ้าหลุมใหม่ๆอยู่ สิบ่ให้ผมมันใส่ได้จั่งใดครับ เบิ่งเด้อ เอ้ย ขี้ได้สองสามมื้อแล้วล่ะพี่น้อง อุ้ย อันนี้ขี้ใหม่ครับ ขี้ใหม่ก็มีพี่น้อง อุ้ย อุ้ย ยังเปียกๆอยู่ครับนี่ นี่ยังเปียกๆอยู่พี่น้อง บ่ลงมาฮอดกับเลยครับ ไอ้ยะ โอ้ วันบ่มี มีตัวนี้ ไปครับผม อีกสองหลังอยู่ข้างหน้านี่นะครับ อีกสองหลังอยู่ทางพี้ครับ นี่นะครับ กับดักเบิดอยู่หม่องนี้ครับ ถ้าบ่ซั่นก็ได้ใส่ไปอีกอยู่ ของเขามัน ยายเขายิงเอามาเบิดอยู่นี่แหละครับ เพราะว่าฮอยมันเปลี่ยนฮอดนี่ พุ่นไปมันเพิ่งเป็นฮอดหกอยู่พี่น้อง เอาเบิ่งดู ทำงานบ่พี่น้อง หลังแรก อีแปะบ่ทำงานครับ อู้ ฮอยกัดหญ้า นี่ครับ <laughs> ฮอยกัดหญ้า หลังต่อไปอยู่นี่ครับ หลังสุดท้ายของเรา ลองดูพี่น้อง จังสิหมานบ่ หลังสุดท้าย และท้ายสุด ใส่ไปปองเลยเหรอ ที่จอหลายปอง ปึ๊บ โอ้โห บ่มาเลยพี่น้อง บ่รู้ว่าหนูมันแล่นใส่เนาะ เนี่ยว่ามันหก มันหกผมกะเดาบ่ถืกครับ เจาะหลายปองแฮง เอา ขออนุญาตเก็บกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง <coughs> โอ้ หนาวอยู่ครับมื้อนี้ ก็ยังหนาวคือเก่า ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ มื้อนี้ก็มีความมันดอกพี่น้อง อู้ บางนี่แม่พี่น้อง นิ้วก้อยครับผม <laughs> โค้งหางซ้ำนิ้วก้อยครับผม อู้ ดำขลึงกึงยาวจาลาดคือจังลุงเนตรบาอีหลีครับผมพี่น้อง ลุ่นๆมาสามตัวครับ ท้องขาวมาตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ อู้ ปื๊ด ถ้าอ้วนๆนี่ กิโลแท้ครับ หนูผู้ครับผมพี่น้อง บักเหย้าครับผม <laughs> บักเหย้าบักยักษ์ครับ โอ้ย ผมดึงจนคออ่อน มันอยู่ครับผมพี่น้องคลิปนี้ กะกับดักเฮาคือเก่า ใส่ 20 หลังครับมื้อนี้ มันมีปัญหาไปสามหลังครับผม ตามที่จริงก็ 23 หลังแหละครับผมพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ บ่มีหยังหลายครับผม ฟ้าวไปเฮ็ดงานครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ หมานแฮงครับผมพี่น้อง เฮ้ย หนูท้องขาวบ่มีแล้วครับทางนี้ บ่คือจั่งทางพุ้นครับ นี่ครับผมพี่น้อง ให้เบิ่งไกลๆ เฮ้ย ไงครับ ไปครับผมพี่น้อง ลากันไปด้วยบรรยากาศบ้านๆนี่แหละครับ ท่งไฮ่ท่งนาเฮา ไป